ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มีนาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ดับล่าง ดับล่างตัวเดียว เบ่ง ปัน ดับสองอดีตก็มีหลุดนะ เดี๋ยวทันใหม่ก็เบ่งปันดับสองตัวเดียวให้พิจารณา แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุป แล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งตัวเดียว วิ่งเก้า วิ่งเก้าตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันวิ่งเก้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันวิ่งเก้าตัวเดียวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย นาคิโน ดับโทษที หลักร้อยนะไม่ดามนะเด่นนะ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วสรุป สรุปแล้วผ่านแปด ผ่านไปหลักร้อยนะ แล้วท่านใหม่นี้ครับผม ท่านผู้ชมก็ใบนี้ก็เป็นอดีตนะท่านผู้ชมนะ ไปต่อกันใบนี้ครับผม ใบนี้ก็แนวทาง แนวทางที่แล้วนะท่านผู้ชม สรุปแล้วผ่าน เก้าสี่นะท่าน ครบสองตัวบน สรุปแล้วผ่านเก้าสี่ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วนะ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์ ก็แบ่งปัน แบ่งปัน หกตัวให้ ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก จับคู่นะท่าน ที่จริงก็แบ่งปันหลายหลายคู่นะ แต่เน้นเด่นที่ห้าหกเจ็ดนะเกษตรนาย่าคู่เก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดท่านผู้ชม แบ่งปัน แบ่งปันหกคู่ เน้นนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ สิบบน สิบบนแบบสองตัวท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน หนึ่งสาม แบ่งปันหนึ่งสามสามหนึ่ง เด่นสามรองหนึ่ง คู่ชุดเด่นเก้าสาม เก้าสองเก้าหนึ่ง ชุดสามตัวหกเก้าสามหกเก้าสองหกเก้าหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผม นัท ธนดล เบ่งปันแนวทาน หลักหน่วยสองสูตร สองสูตรสูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง ชูนห้าเจ็ดเก้านะห้าเจ็ดเก้านะ แนวทางชูนหลักหน่วยนะท่านผู้ชม แนวทางชูนหลักหน่วย ให้พิจารณา ห้าเจ็ดเก้า ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลต่อไปครับผมใบนี้ เทพบันลือ เบ่งปันแนวทาน เด่นล่างสองตัว แบ่งปันห้ากับหกนะ แบ่งปันห้ากับหก ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าหก สองสูตรชูนนะ สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สอง สองสูตรชูน ต่อไปครับผมใบนี้กลุ่มกินุษ แบ่งปันทันดับตรองล่างหนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งแปดสี่ห้าสี่แปดห้าแปดหนึ่งสี่สี่สี่แปดแปดห้าห้า แปดสองแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดเก้านะ ก็ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งล่างแบบสองตัว ท่านผู้ชม อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ครับผมแปดศูนย์แปดศูนย์นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง แปดศูนย์ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้สองท่านนี้มักรวมคู่สองตัวล่าง กลุ่มกินุษ นะท่านกลุ่มกินุษ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งนะท่านสองเจ้านี้ สองห้าหกเจ็ดกับสามสี่ไม่ชูนจับคู่ สองสามสองสี่ห้า สามห้าสี่หกสามหกสี่ เจ็ดสามเจ็ดสี่นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณแนวทางจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ เราไปชมต่อกันใบนี้ สิบหกมีนา เมื่อตันหลักอร่อยนะท่านผู้ชม ก็อดีตผ่านแปดนะนะอดีตผ่านแปดนะ ในท่านใหม่นี้ครับผมเก้า ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกนะ เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกนาคิโนะเนาะท่านนาคิโนะ เจ้าของแนวทางที่เบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ชุดสามตัวท่านผู้ชม เก้าสี่สอง เก้าหกสอง เก้าหกแปด แปดสี่สอง แปดหกสอง ชุดเต็มสามตัวบนนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆต่อไปครับล่างชุดเต็มสองตัว หกสอง หกแปด เจ็ดสาม แปดสาม หกสอง หกแปด เจ็ดสาม แปดสาม ขอบคุณมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้เด่นบนแม่ติดและก็บัตรสองท่านนี้มักรวม คู่สองตัวต๊ด หกหนึ่งหกเก้าเป็กหนึ่งเป็ดเก้า หกหนึ่งหกเก้า เป็กหนึ่งเป็ดเก้านะไม่ชนจับคู่ร้อยสิบ ร้อยหน่วยแล้วก็สิบหน่วยนะท่านผู้ชมขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ขุนพี่พรแบ่งปันหน่วยล่างแบบสี่ตัว ศูนย์สองสี่หก ศูนย์สองสี่หกนะ แบ่งปัน แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเต็มร้อยสิบหน่วย ราศีกรกฎ ห้าหก เจ็ดเก้าศูนย์สอง สี่ ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์สองสี่ เจ็ดตัวนะแบ่งปันเจ็ดตัว แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านเต็มร้อยสิบหน่วยไปต่อกันเลยใบนี้ เทพบันลือสู่ขั้นเทพ ดับบนเก้าตัวเดียว และก็เหลือเด่นบน ศูนย์สองสามห้าเจ็ด แปด ศูนย์สองสามห้าเจ็ดแปด หกตัวนะแบ่งปันหกตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม